สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือกำลังจะล้างอ่างของน้องวัวนะครับ เราต้องล้างทุกวันนะครับ เพื่อนๆ ไม่ล้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีเศษอาหารเศษเม็ดข้าวโพดที่น้องวัวกินแล้วตกค้างไว้แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ล้างแล้วมันจะไม่สะอาดครับ แล้วน้องวัวก็จะไม่ดื่มน้ำสะอาดด้วยครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับสกอตไบรท์นะครับ ถูถูถูแบบนี้นะครับ ถูไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราก็ต้องล้างแบบนี้ทุกวันครับ หน้าร้อนก็ล้าง หน้าหนาวก็ล้างครับ ครับ ถูถูถูไปเรื่อยๆครับ พอถูเสร็จแล้วเราก็แกนกลางเราก็จะสามารถเปิดน้ำทิ้งได้ครับนะครับ เปิดน้ำทิ้ง น้ำก็จะไหลออกช่องนี้นะครับ มีท่อไหลออกนี่ครับ มีเศษแล้วเราก็ถูต่อครับ ขัดขัดถูถูแบบนี้นะครับ วันนี้ก็วันแห่งโชคลาภนะครับเพื่อนๆ ไม่ได้พาไปมีโชคมีลาภตามต้นมงต้นไม้ครับ มาถูถูขัดขัดอยู่ตรงอ่างนี่แหละครับ ใครมีโชคลาภยังไงเห็นยังไงก็ดูเอานะครับเผื่อทีจะมีครับ ผมก็พูดเล่นไปครับเพื่อนๆ แก้เครียดครับทำงานก็ต้องผ่อนคลายครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ